สวัสดีค่ะ พอดีเดินผ่านมาเห็นดอกต้นนี้ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้น อ่า รูปแดงๆเนี่ยเยอะ หิมะจะเยอะ ดูนะ สวยนะ เขาเป็นพุ่มเลย สวยดีอะ แดง ลูกมันกินไม่ได้นะ มันเป็นเหมือนดอกไม้ ก็ใช่ มันเป็นพวง สวยอะ มันสีแดงสดดี แล้วก็พุ่มมันก็ใหญ่ด้วย ดอกไม้ป่ามันสวยนะ เราเห็นไหมไกลๆน่ะ สีออกชมพูชมพูน่ะ เป็นช่อๆ แฟนบอกว่าต้นหญ้า แต่เราเรียกว่าดอกไม้ป่า ก็สวยดีนะ เนี่ยหน้า summer หน้าร้อนที่เนี่ยจะสวย แล้วก็ได้เดิน แต่ช่วงนี้ฝนตก อากาศครึ้มๆ ก็จะมืดไว ถ้าเกิดเข้าไปในป่าจะมืดๆ มองไม่ค่อยเห็น อยู่ข้างนอก ถ้าหิมะก็จะขาวครึด ก็ไปไหนไม่ได้นะหิมะน่ะ อยู่แต่ในบ้าน เจออะไรก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เล็กๆน้อยๆ อาจจะไม่ยาว เพราะว่าจะ save อ๋อ จะ อ่า จะเก็บแบตเตอรี่ไว้เดี๋ยวแบตหมด นะคะ สวัสดีค่ะ